กลัวภัยพิบัติ ภยันอันตรายเรียกว่ากลัวตาย 4สืบพันธุ์ ขยายเผ่าพันธุ์ ขยายลูกขยายหลานขยายวงตระกูลที่ 4อย่างเนี้ย เรามีมาแล้ว เดิมเรามีเดิมมาแล้วเนี่ยทุนเดิมของเราเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้สติที่เป็นสัญชาตญาณเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยยังถามโยมบางคนเนี่ยตอนนี้ โยมอายุเท่าไหร่18ชื่ออะไร ชื่อโยมอะไร โยมเฉยอายุเท่าไหร่นะ65โยมเฉยอายุ65แม่บ้านชื่ออะไร หนูกังนะบ้านเลขที่เท่าไหร่ มีนากี่ไร่ มีลูกกี่คน13คนโอ้ลูกดก อันนี้เขามีสติไหม เขาต้องใช้สติไหม ชื่อ ต้องใช้สติไหม อายุต้องใช้สติในการระลึกไหม เนี่ยสติทุกคนรู้จักไง สติที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้คือชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ แม่บ้านชื่ออะไร มีลูกกี่คนลูกแต่ละคนชื่ออะไรรู้จักไหม น่ะ <laughs> อันเนี้ยทุกคนจะมีนะ ทุกคนจะมี แต่เมื่ออายุมากเข้ามากเข้าเนี่ยปุ๊บเนี่ยสติตัวเนี้ยมันจะเกิดการหลงลืม หลงลืม สติประเภทเนี้ย เพื่อที่เราใช้กันอยู่เนี่ย ที่เรากลับบ้านถูก ไปบ้านถูก นะรู้จักเวลากินรู้จักเวลานอนรู้จักเวลาถ่ายรู้จักที่ทำงานเนี่ยเรามีสติอันนี้อยู่ สติที่มันเกิดมาแต่โดยธรรมชาติ ถ้าคนไหนขาดสติเขาเรียกคนอะไร เพี้ยน คนบ้า ใช่ไหมหลงลืม นะเป็นคนแก่ก็อายุขี้หลงขี้ลืมแล้วเริ่มแล้ว บางคนเป็นวัยทองเริ่มหลงเริ่มลืมเริ่มหงุดหงิดมากๆเนี่ยสติตัวเนี้ยมันจะเริ่ม หายไป โยมมีสติอันเนี้ยระลึกถึงได้โยมมีหลานกี่คน มีลูกกี่คน หลานคนนั้นไปแต่งงานกับคนคนนี้เนี่ยโยมมีสติหมด สติประเภทนี้นี่ไม่ใช่สติที่อาตมามาพูดกัน และไม่ใช่สติที่อาตมาพาทำกัน ไม่ใช่ คนละเรื่อง อันนี้ไม่ต้องไปทำ เนี่ย อันนี้ไม่ต้องไปทำสติอันเนี้ยมันมีอยู่ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยมีสติในการ ที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ระดับหนึ่งแล้ว แต่ไม่ใช่สติปัฏฐานที่เราว่าเราจะทำกัน แต่เป็นสติโดยสัญชาตญาณ เขาหาเงินหาทองเนี่ยเขาใช้สติ มันมีคนคนหนึ่งเขาบอกว่า เขาเป็นตำรวจเขาเคยเป็นตำรวจ นะเขาเคยเป็นตำรวจ เขาบอกเขา เอ้าเขาก็มีสติอยู่แล้วเราจะมาทำมาเจริญสติอีกทำไม รู้นะเวลา ขโมยเนี่ยมันขึ้นบ้านเนี่ยมันจะขึ้นยังไง รู้มันงัดยังไงมันแงะยังไงสะกดรอยแบบไหนไล่จับยังไงจับมันได้แบบไหน เขาก็มีใช่ไหม ก็มีโยมคนหนึ่ง ปฏิบัติธรรมไปแล้ว แล้วมาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่า อาจารย์ผมเนี่ยมีสติดีดี สติของเขานะ บอกว่า เวลาผมจับแก้วผมก็รู้สึก เวลาผมเปิดขวด ผมก็รู้สึก เปิดขวดน้ำนะเปิดขวดเนี่ยผมก็รู้สึกเวลาผมเทใส่ลงไปในแก้วผมก็รู้สึก เวลาผมยกขึ้นมาดื่มผมก็รู้สึก เวลาผมเมาเดินเซไปเซมาผมก็รู้สึก อ้าว เวลาผมไปบ้านผมไปเตะเมียผมก็ยังรู้สึกอีกอ้าว เขาบอกนะ ผมไปเตะเมียผมก็รู้สึก ผมไปตีเขาผมก็รู้สึก โยมว่าเขามีสติไหม อ้าว สติคือความรู้สึกทำไมเขาจะไม่มีแต่สติอันนั้นน่ะไม่ใช่สติที่อาตมาว่าอันนี้ ทุกคนมีหมดแหละ
จะมีสติมันหลงครับ
<laughs> เขาเรียกว่าสติสัญชาตญาณเขายังไม่หลงนะเขายังกลับบ้านถูก ไปหาเมียได้ไปตีเมียเป็นนะ <laughs> ไม่ใช่หลงนะเขารู้แต่ว่าสติอันนั้นน่ะไม่ใช่สติที่เราจะทำกันอันนี้ คนมีอยู่สติอันนั้นเนี่ย มันไม่ใช่มันเป็นสติสัญชาตญาณที่มนุษย์มีมาแล้วสติสัญชาตญาณนี่จะพัฒนาอะไรรู้ไหม ทำให้โลภเพิ่มขึ้นทำให้โกรธเพิ่มขึ้นทำให้หลงมันเพิ่มขึ้น หลงมากขึ้นเรื่อยๆหลงสารพัด เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ ที่สติที่เราว่าเราทำเนี่ยสติสัญชาตญาณคือหนึ่ง แสวงหาอาหาร ดูนะ หมามันหากินเป็นไหม งัวควายหากินเป็นไหม นกก็หากินเป็น ใช่ไหมไก่มันก็หากินเป็น แล้วคนละหากินเป็นไหม เนี่ยก็สติสัญชาตญาณที่เรามีอยู่เนี่ยคือการแสวงหาอาหารเนี่ยคนและสัตว์ ไม่ต่างกันเลย เหมือนกันเลย สติประเภทเนี้ย มันยังไม่ใช่ที่ให้อาตมาพาทำที่พระครูบาอาจารย์ท่านมาพาทำ มันไม่ใช่ สติอันนี้ไม่ต้องมีใคร หมาไม่ได้เรียนหนังสือก็หากินเป็นนะใช่ไหม วัวควายไม่เห็นต้องเรียนหนังสือก็หากินเป็นเป็ดไก่นี่ไม่ได้เรียนหนังสือมันก็หากินเป็นใช่ไหม แต่คนเนี่ยพอเรียนหนังสือแล้วเรียนเพื่ออะไรเรียนเพื่อมาหากิน ใช่ไหม เรียนเพื่อทำสอบอันนั้นสอบอันนี้วิชานั้นวิชานี้ได้เพื่อเอามาหากิน แต่พวกนั้นไม่ต้องหากิน หากินเป็น แต่ถามว่าบางคนเนี่ยหากินไปหากินมาบางทีเอาตัวเองไม่รอดนะใช่ป่ะ แต่พวกนั้นมันเอาตัวเองรอดนะ เพราะอะไรคนมันกินมาก มันกินมากกินเกิน กินมาก คือกินทางปากจะไม่พอยังกินทางอะไรอีกทางตาก็กินทางหูก็กินทางจมูกก็กินทางกายก็กินใช่ไหม ทางใจยิ่งกินทางอารมณ์เข้าไปอีก ตาคืออะไรมันกินทางตาคือไปหาอะไรดู กินทางหูหาอะไรฟังใช่ป่ะจะมีไหมมาฟังเทศฟังธรรมเนี่ยมีแต่เนี่ย หาวแล้ว <laughs> ลืมตากว้างๆกระตุกตัวเองแรงๆกำลังจะพูดเรื่องบุญเรื่องกุศลที่สูงสุดให้ทำ ถ้าโยมไม่ทำตอนนี้สายแน่ๆแต่มาว่าเลี้ยวกลับไม่ได้แล้วโยม คือกำลังจะบอกว่าสิ่งนี้สิ่งที่ดีที่สุดคือมันจะพัฒนาโยมให้รู้จักเส้นทางที่จะไป เนี่ยนั้นสติในการแสวงหาอาหารเนี่ยมีเหมือนกันหมดสัตว์มีเรามี สัตว์มันมีเราก็มี ถ้าไม่ต้องไปพัฒนาแต่คนมันมีเนี่ยมันมีปัญญามากเลยทุกข์มากเพราะเรื่องการกิน ใช่ป่ะ ทุกข์มากเพราะเรื่องการกิน หมามันกินแล้วก็แล้วไก่มันกินแล้วก็แล้วเรากินแล้วต้องสะสมให้ลูกให้หลานให้เหลนให้โหลนอีกต้องมีทรัพย์สมบัติไว้เผื่อคนโน้นเผื่อคนนี้มากมายหลายอย่างใช่ไหม ยุ่งยากแล้วก็ทุกข์เพราะการสะสมใช่ป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวคนนู้นจะเอาไปคนนี้จะเอาไปยิ่งเป็นคนอายุมากๆแล้วต้องห่วงทรัพย์ด้วยแล้วได้ยิ่งแล้วเลยจู้จี้ขี้บ่นหนักเลยละทีนี้ หนักเลยเพราะสติอันนี้ที่เรามีอยู่เนี่ยถ้าไปจู้จี้ขี้บ่นมากเข้าเนี่ยโอ้ยเขาไม่เอาด้วยยุ่งเลยทีเพราะจิตใจเป็นไงมันพัฒนาสู่โกรธสู่โลภสู่หลง มันไม่ใช่ทำลายโลภโกรธหลง เนี่ยนั้นสติที่เราแสวงหาอาหารที่เรามีอยู่นะเพื่อมันจะพัฒนาสู่ความโลภ ฉะนั้นเราอย่าคิดนะว่าเราประเสริฐกว่าเขา ถ้าเรายังไม่มีตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้ประเสริฐกว่าเขาหรอก ถ้าจิตใจของเราเองเนี่ยยังไม่ได้รับการพัฒนายังไม่ได้รับการภาวนาเนี่ยจิตใจของเราเองเนี่ยอาจจะต่ำฝ่า สัตว์ก็ได้ อาจจะเลวร้ายกว่าสัตว์ก็ได้ใช่ไหม สัตว์มันยังไม่เคยฆ่ากันตายให้คนฆ่ากันตายใช่ป่ะ มันคืออะไร ถ้าคนไม่มาพัฒนาตัวเองตรงนี้อันตรายมากที่สุด เนี่ยมันโกรธกันมันฆ่ามันโกรธกันก็กัดกันแล้วแพ้กันเลิกแต่คนนี่มันเอากันตายเลยนะ เอาถึงตายบางทีอาฆาตเครียดแค้นชิงชังเข้าไปอีกเพราะสติที่เรามีโดยสัญชาตญาณเนี่ยมันจะพัฒนาไปสู่ความทุกข์ แสวงหาอาหารมาก็เพื่อความทุกข์ อ้าวอันที่สองคืออะไร แสวงหาอาหารที่อยู่อาศัย บางคนเนี่ย มีโยมคนหนึ่งมานอน มาถึงมาอยู่ปฏิบัติธรรมพวก ที่ฉันนอนไม่ได้หรอกเสือ นอนไม่หลับ <laughs> ต้องนอนแบบมีฟูกเนี่ยลองไปดูสิไก่บางทีมันนอนบนต้นไม้ยังนอนหลับเลย ใช่ไหม มันยังนอนหลับเลย สัตว์ต่างๆนี่มันนอนง่ายจะตายนก แต่ก็นอนง่ายแต่คนทำไมต้องมีฟูกต้องมีห้องแอร์ต้องมีผ้าอุ่นๆต้องมีผ้านวมเยอะแยะมากมายเลยแต่เรามาอยู่กันเนี่ยเรามาถือศีลเนี่ยเพื่อฝึก อยู่แค่นี้ฉัน